เราเจอกันที่มหาวิทยาลัยครับ ตอนนั้นเราโรงเรียน sec เดียวกันครับ แล้วก็ได้ทำงานกลุ่มด้วยกันครับ โอ้ย เจอที่ฟังกี้ครับ ตอนนั้นอยู่โต๊ะข้างๆ โอ้โห มันเมาอย่างกับหมา ผมซื้อดอกไม้ให้เธอครับ วันละหนึ่งดอก หนึ่งปี ไม่มีวันหยุดครับ <laughs> ไม่ได้จีบ อุ้ย เมาแพทเป็นหมาขนาดนั้นอะวันนั้นลากเลย จัดไปสองดอกจำได้แม่น น่าจะเป็นรอยยิ้มครับ เวลาที่เธอยิ้ม จะทำให้โลกของผมสดใสครับ นม ใหญ่มาก
ก็ชอบพี่เขาตรงที่พี่เขาเป็นคนอบอุ่น พี่เขารักครอบครัวรักพ่อแม่ค่ะ เงินค่ะ
เพราะมีเช้าวันหนึ่งผมถามตัวเองว่า ถ้าผมไม่มีเขาผมจะอยู่ได้ไหม ผมอยู่ไม่ได้ครับ <laughs> ท้องครับ
คือ เขา เขาเหมือนอีกครึ่งชีวิตที่เราตามหาค่ะ เงินค่ะ
ขอบคุณนะ ที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เราสัญญาว่าเราจะดูแลเธอไปจนวันตาย เตรียมตัวได้เลย คืนนี้โดนอีกสอง
เงินค่ะ ก็เป็นคนร้องเพลงไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่วันนี้ก็เตรียมเพลงมาเซอร์ไพรส์เขาเพราะรู้ว่าเขาชอบเพลงนี้มากเลย เด็กในท้องไม่ใช่ลูกมึง